คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาเจอกันเหมือนเคยนะครับผมที่ช่อง TEX ZED นะครับผมกับไอ้ม้าพยศนะครับ วันนี้เราก็จัดทุน 3,000 เหมือนเดิมนะครับผม ไปครับผม 2-3 วันมาไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆมันไม่ค่อยแจกเท่าไหร่นะ ไปครับวันนี้เรามาแก้ตัวใหม่ เต็มเครื่องไปก่อน สวยงามครับผม ไปครับ ไปครับผม ต่อไหมโอ้โหไม่ต่อครับไปครับ เดี๋ยวนี้เรามาเอาคืนกันหน่อยนะเพื่อนๆรอบนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ ไปเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับผม ไปครับเบท60มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ ไปครับ75เลย ไล่เบ็ดกันไปเลยครับผม รอบนี้ สวย โลต่อ โอ้โหองุ่นแถว3ไม่มานั้นเพื่อน เสียดายจริงๆได้ใช้วายแล้วยังไงองุ่นต่อ โลไม่มาเพื่อนแถวแรก ไปครับ ไปครับ ยังไหลอยู่นะเพื่อนๆ อีกทีนึง ไม่เข้าฟรีนะครับผมไปครับไล่ไปเลย ไล่สะเบ็ดไปเลยนะครับผม โอ้ย สวยงามเต็มๆ สวยมาก เต็มเครื่องไปดิครับ เต็มเครื่อง แก๋วอย่างนี้แก๋วไปครับ สวย ไปครับผม ได้ใช้นะครับผมวาย โหรอบนี้สวยงามมากเพื่อนๆรอบนี้ขอบวกหน่อยละกัน ไปครับเรากดไล่ไปเลยนะเพื่อนๆ ถ้ามันไม่นี่เราก็จะขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนี้นะ วันนี้ขอไม่เกิน150แล้วกันเนาะเบ็ด ไปครับสวย โอ้โหโบนัสเข้าครับผม สวยงาม ไปครับ วันนี้แหละวันของเรา ชึบเข้าให้เป็นไงเรา เป็นไงเรา โอ้ยมันสวนนะเพื่อน ขาเป็นแผลทีสองดาบหืม ขอฟันทีนึง ไปขวาบ้าง โอ้โหโล่3อันเลยครับผม 2,400นะครับผมเอาเรื่อง เอาเรื่องครับผม เรามีกำไรนะเพื่อนๆวันนี้ โล่โอ้โหสวย ไปครับมีกำลังใจแล้ว อืม ไปครับผม วันนี้หวานๆเลยนะเพื่อนๆ บอกแล้ววันนี้มันจ่ายนะเพื่อนๆโห สวยงามเลยวันนี้ เต็มเครื่องไปอีกที โลเต็มเครื่องอะครับโลเต็มเครื่อง ไปครับ วันนี้เป็นวันของเรา ไปครับผม ผมอยากลองกด300มั่งเพื่อนวันนี้ นี่ไงเต็มเครื่องไปดิครับ โอ้โหวันนี้ ไม่ต้องเพิ่มแล้วครับเบ็ด ยาวๆไปนะเพื่อนวันนี้150โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยครับผม วันนี้ เข้าดีจริงๆ สวยครับผม ไปครับ มันไหลเลยนะวันนี้ วันนี้มันไหลเลยนะ วันนี้ขอสัก แตะ10,000พอแล้วผมพอแล้ว นี่ ไปครับ สวย ยังไงโอ้โห อีกทีเดียวก็ไม่ได้นะครับ โอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับผมอ้าวเดี๋ยวล้างหน้ามันก่อนนะเพื่อน ลายมันไม่ดีเลย ไป อื้อฮือลายเริ่มมาครับผม ไปเราไปต่อ150เพื่อนๆ ไปครับโอ้โฮพอขึ้น150นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะเพื่อนๆ เอายังไง โอ้โฮสวยงามต้องงี้ มันต้องอย่างนี้ โอ้โฮวันนี้วันของเราจริงๆครับผม สวย ทิ้งโอ้โฮ โล่โล่ไปไหนหมด ไปครับ โอ้ ประคองตัวดีกว่าเราทุน3,000นะเพื่อนๆวันนี้เราก็บวกมา4,000นะ หวานๆเลยหวานๆ เราเน้นประคองตัวก่อนนะเพื่อนๆ ไปครับผม ไปครับ โลมา อื้อฮือ มาอย่างนี้ ไปครับ ได้ใช้อยู่นะ ดาบมา ครับอื้อฮือ ดาบมาจริงๆครับผม ไปครับเหลือ6,000พอผมเลิกแล้วเพื่อนๆ สวยยังไง โล่มาต่อ ไปครับ ไป150มั่ง นี่ไงเป็นไงล่ะครับเปลี่ยนเบสเปลี่ยนเบส ไล่เบสเลยวันนี้ โล่ต่อสวยโอ้โห ยังไง สวยดาบต่อ โอ้โหวันนี้เราก็บวกมาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะเพื่อน ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่าวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับรอบนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ